เอาเดินอีกสักก่อนครับพ่อพี่น้องประกาศซื้อประกาศเสียงฝากเป็นลูกในบ้านเป็นวานในสวนพี่น้องโตสวนเอาครับ แม่นว่าโนนางคณีล่ะเจ้าเขาว่าทิวทองนี่ล่ะเจ้าล่ะเขาว่าทิวทองล่ำเสียงเหาเสียงหอมเสียงต่อดีที่จันทิวนี่นอกกาเป็นหมอลำกันลาจากเมืองอุบลทุกคนกาน้องคงสีโฮทิวทองลาเป็นหมอลำนั่นเป็นแสดงให้พี่น้องพ่อได้เห็นเทิง ถิ่นเขตบ้านสถานถิ่นตำบลขึ้นกับเมืองอุบลถูกคนจำได้เชิญไปได้เชิญลุงไปแวะเชิญพ่อแม่พี่น้องนั้นไปเล่นร่วมกัน ร่วมกันนั้นไปเล่นร่วมกัน เอ้าโตไว้ก่อนหมอแคน เว้าไปน้ำฟังล่ำไปพร้อมเนาะพ่อเนาะแม่พี่น้องทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นยกแรกแหกหมานมือนี้ก็เป็นพิธีทำบุญผ้าป่าคืนสู่เหย้าชาวประชานุเคราะห์วิทยาครบรอบ87 ปีในการก่อตั้งโรงเรียนในมือนี้ก็นับว่าเป็นบุญครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เอิ้นได้หาเอาหมอร้องหมอลำมาสืบสอนสาลองงานสิอยู่มินอยู่มีกะบ่ดีต้องเอาหมอลำหมอร้องมาสืบสอนสาลองงานหมอลำก่อนต่างจากหมอลำจริงจังไดแน่หมอลำก่อนเว้าเรื่องบุญเรื่องทานเรื่องการเรื่องศีลสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องเฮาฟังประเพณีแต่เขาโดนเก่ากกตาเป็นจังได
เมียของเราบ่ เตรียมแล้วอ่ะ
วางนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องหมอลำก่อนสิไล
เออ เดี๋ยวเราสรุป
วางนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องหมอลำก่อนสิไลให้พ่อแม่พี่น้องพ่อได้ได้ยิน
อันนี้หมอแขน
หมอลำก่อนมีคติบางตั้งในเรื่องการ
เออ
ร้อยเขาจะเอา
ทำบุญ ในคติบาลีแต่โดนลาเข้าเป็นว่าจังไดแท้มีมาตั้งแต่เก่าให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าสู่ฟัง
เจ้าของ ถ้าเอาให้เพิ่น เจ้าของเขาให้เพิ่น เป็นผู้ค้ำไว้ผู้ใหญ่หลง อันนี้ให้ไผ
หมอลำสิ่งขึ้นมาผันสิมาลงโบทาง
อันนี้นายอำเภอมอบ
มอบเจ้าของที่มอบเองมัน
เอาฮันนี่เด้อนั่นเด้อเด้อเด้อนั่นเด้ออัน
เออ
เอาถือไว้ก็ได้ถ้าได้เชิญ
นั้นลักษณะหมอลำสิ่งแต่หมอลำก่อนคอยเบาคอยจาสนทนาผ้าที่เบาเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่อง
มอบให้ผู้ใดก่อนนี่
อาจารย์ธงศรี
คุณเรื่องโทษเรื่องประโยชน์และมิใช่ประโยชน์สู่พ่อสู่แม่
อาจารย์ ไม่ยิงกันบ่
บอผู้ชาย
สู่พี่สู่น้องเฮาฟัง
Phanupat
แต่ก่อนอื่นก่อนไปหน้ามาหลังท่านอาจารย์เข็มทองในมือนี้มาพ่อแม่เฮาจังสี่ต้องเบาจาพาที่จังว่ามือ10
Phanupat
นิ้วของหมอลำทิวทองน้อมไหวเอาไว้สาก่อน ไหวเพื่อที่แรกเอาไว้เพื่อหยังไหวเพื่อที่แรกไหวระลึกหาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระศาสนาต่อจากนั้นไหวเพื่อที่สองรองลงมาไหวพ่อบ้านประธานเมืองท่านนายอำเภอท่านสนท่านผอ ต่อจากนั้นไหวเพื่อที่สามไหวไผไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องผู้มานั่งฟังร้องฟังลำร่วมเฮ็ดบุญกันในมือนี้อันนี้หมอลำทิวทองขอไหวเอาไว้สาก่อน แล้วต่อจากนั้นหมอลำทิวทองว่าจังได ว่าสวัสดีครับพี่น้องท้องถิ่นศรัทธา มือ 10 นิ้ววันทนาวางตักพ่อแม่ ทั้งคนเฒ่าคนแก่พี่น้องป้องปาย ทั้งผู้หญิงคุณนาย คุณนายล่ะผู้อาสาวบ่าว ทั้งคุณหญิงคุณนายผู้มาฟังวันนี้ สวัสดีเด้อท่านอาจารย์นักปราชญ์ผู้ฉลาดรอบรู้ผู้มาส่งเรื่องลำ หมอลำทิวทองหากเป็นหมอลำใหม่ดอกพ่อแม่พี่น้องก็ต้องตื่นเวที แนวกลอนลำบ่ทันมีแข่งกลอนสอนว่า บ่ทันได้ฉลาดในเรื่องการลำ เลยสิขอทางนำล่ะคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่นี่ศรัทธาเฒ่าแก่ล่ะพี่น้องป้องปาย ว่านั่นเด้อทั้งผู้หญิงคุณนายหมู่บ่าวสาวบ่าว ว่านั่นล่ะ สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นศรัทธา มือ 10 นิ้ววันทนาวางตักพ่อแม่ ทั้งคนเฒ่าคนแก่พี่น้องป้องปาย ทั้งผู้หญิงคุณนายครูทั้งตำรวจ ทั้งผู้หมวดปลัดทหารรวมข้าราชการอาจารย์น้อยใหญ่ มื้อนี้ทิวหวังใส่ใจเสียงซอยกองบุญ เจ้าภาพเสียสละต้นทุนปัจจัยหลายบาท สาธุเด้อ ให้ลูกหลานข้าพเจ้าคนในคนไทยเมืองไกลเมืองโดดมีผู้ซอยค้ำ ยามสินอนสินั่งก็ให้มีผู้นำ ยามเช้ายามแลง ให้กายใจเข้มแข็งมีแฮงต่อสู้ มารภัยฮ้ายอย่ามากายพ้นผ่าน ขอให้สุขสำราญเงินและทองแล่นเข้าบ่มีต้อยต่ำไผ บัดนี้ก่อนเว้าไกลเว้าไกลทุกคนต่างมีครู ผู้ประสิทธิ์ประสานลำสืบสานลำร้องจังหวะทิว ขอไหว้คุณพระไตรสามหน่วย ขอให้มาอำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกคนร้องสู่ลำ ต่อจากนั้นไหว้ถึงท่านเทวดา ทั้งอินทาพญาแถนผู้อยู่เมียนแดนฟ้า ดวงมาลาพวงดอกไม้ถวายไทยออกของยาได้มีวางของย่ามแก่สายตรง แล้วจังดอนไหว้ยังท่านผู้นำ ทั้งผู้ใหญ่กำนันตำรวจหมอเบิดสิ้น ทั้งผู้ใดมาหาทำลายความม่วนซื่นบ่จับใจแจ้งอย่ามาให้รบกวน มีแตะม่วนล้วนล้วนก่อนใส่ลายแก้ม สดสะเนียนลำซับยาวลงทางน้อย ค่อยฟังมันก่อนหมอลำสิได้กล่าวข่าวว่าเดิกแห่งจันทร์ที่หันเข้าใส่กัน ต่อจากนั้นไหว้พ่อแม่พี่น้องผู้มานั่งเป็นประธาน ทั้งยายศรียายดำพ่อใหญ่มีตาน้อย ถามเอาหายายสอยยายก่อนพ่อใหญ่เมืองทุกๆ คนพี่น้องยังมั่นยืน บ้านโคกบ้านสวนกะเทื่อแรกลูกหลานได้มาลำ เสียงบ่ดีอย่าได้นั่งคอยตีตามกอง ขอให้มองเอาไว้ว่าลูกหลานยังใหม่ ยังบ่ทันไปไทยคำแนะนำจากพี่น้องที่เราส่งใส่สมอง เสียงทิวฟังบ่ได้นอนจังพอง จังพองตีละนะก็แค้น โอ้ยเด้นอขอให้คุณแฟนๆ ซอยเชียร์เอาไว้ ในงานหน้าทิวกะหวังมาซอยใน งานหน้าทิวกะหวังมาซอยงานศรัทธา พี่น้องยังหวังได้ร่วมบุญ ร่วมบุญยังหวังได้ร่วมบุญ
เในขณะที่หมอลำฝ่ายชายฝ่ายหญิงฟ้อนเกี่ยวพี่น้องเพิ่น ท่านนายอำเภอพอใจ ถึงมามอบรางวัลให้ ครู Phanupat ธงศรีสะกอน นอกจากนั้น ถ้าบ่เซาลำเพิ่นก็สิลุกขึ้นมามอบไปเรื่อยๆ ตอนนี้ท่านนายอำเภอเกิดในเฮาเพิ่นสิได้กลับก่อนเพิ่นก็สิมามอบรางวัลให้ครู Phanupat ธงศรีก่อนจึงขอเชิญท่านนายอำเภอพัชรพลสารการ มามอบรางวัลให้ครู Phanupat ธงศรี มอบผู้เดียวสะก่อน หากผู้ขอแล้ว ไม่งั้นอีกบาทที่ไหน ที่ไหนอีกบาท
ขอบคุณครับ ถ่ายรูป น้องออนน้องออนถ่ายออนเอามาโทรศัพท์ อย่าถือมาน้ำนี้ ครับ ออนออน
สองสามภาพหนึ่งนะคะ
มาครูเทพครูเทพเชิญครับ
เรียกค่ะเชิญค่ะ
ครูใหม่ ของใหม่เฮาเนาะ
เหลือสองคนนี่แหละครับ นายอำเภอครับหมอลำกร
ภาพหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
ลำมวน
ค่ะค่ะอีกภาพค่ะ ค่ะอีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม
ครับผม
ขออนุญาตอัน ผูกข้อมือแสดงความยินดีได้ยัง
ขอบพระคุณนะครับ
ไปส่งนายอำเภอเลยอย่าพาเมียเด้อ
นะครับรางวัลของหมอลำนะครับเป็นกำลังใจต้องเอาต่อสาวต่อมาแก้เอาเมื่อว่างานเอาไว้แนะนำตนแนะนำตัวตัวพอตัวเมียตัวพี่ตัวน้องเอาตั้งจริงๆมือนี้มีหมอลำไปสองคนนะครับนอกจากหมอลำเกี่ยวข้องแล้วท่านสนศิริไทยก็เป็นหมอลำคือกันนะครับปฏิโลกมันจะก่อนมานอน
เอาเพิ่นเอาอยู่
เอาเลยนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งวันเป็นหามาหลังหันมาเบาหลังกันก่อนครับอาจารย์เพียงพ้องในมือนี้นะครับเป็นบุญเป็นการเป็นงานอย่างก็บอกพ่อแม่พี่น้องกับพวกสู่โหอยู่แล้วว่าเป็นการทำบุญผาป่าการทำบุญผาป่าในโรงเรียนนะครับก็เป็นเรื่องง่ายถ้าว่าผู้นำทางโรงเรียนผู้นำทางชุมชนผู้นำทางหมู่บ้านบ่ซอยประสานงานบ่ซอยดำเนินงานที่เกิดขึ้นเป็นงานบ่มีใดบัดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือหยังเอิ้นว่าศรัทธาศรัทธาคือหยังศรัทธาคือความเชื่อเชื่อว่าหยังเชื่อว่าบารมี เชื่อว่าบุญมีจังเกิดเป็นศรัทธาใดเอาจิตใจลงตั้งตึกสองว่าเกิดศรัทธาเกิดขึ้นได้บุญนำจังเกิดนำสาธุเด้อผู้มีใจแก่กล้าโอบอ้อมอารีมีจิตปาสาธามีจิตปาสาธาโฮมใส่ใจบุญมีเมตตาการุณทำท่านการสอบท่านให้ถึงระบอบขององค์สัมมาองค์พระศาสดาหีของของเก่าบ่มีการสูญเปล่าของที่ท่านท่านไปขอจะให้ใจใสต้องเป็นบุญอันเลิศนำว่าใดไปเกิดทำแน่เมืองแม่นบ่มีความหวงแหนหรือเกียรติ ปรารถนาเอาที่สุขังอนันตังได้แก่นิพพานังสุขจริงยิ่งยอดท่านใจใสตลอดที่บ่ห่วงอะไรว่าจะท่านลงไปหน่อยไหลกาจางท่านวัตถุต่างๆเขานำตำปาขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมู่เจ้านิรพันเป็นเขาในใจยิ่งอ่างปัจจัยท่านเทือนี้บุญที่อยู่ไปสู่สาธุเด้อขอให้ท่านผู้หูหญิงตองย่างคิดว่าศรัทธาลงไปนำพอศรัทธาลงไปแล้วขอให้แม่ธรณีแก้วเห็นดีเป็นตัวประกอบแก่กาศรัทธาเจ้าของท่าน
โอ้ยไม่ เป็นไรหรอก ให้เพิ่นส่ง
ของที่ท่านท่านทอนลงไปเป็นสะดือไพ่อะไรมาตามคนผลท่านนั้นสินำมาถึงทีเช่นท่านาปารมีท่านสนองเมื่อมีบุญที่ได้สมหวังทานังเมปริสุทธังนิพพานังปารมังสุขังนิพพานังจำเอาเด้อพอนิพพานังเปตอเรียกว่าผลทานนี่นั่นเป็นสถานของเฮาผู้ให้ส่วนปริสุทธังนั้นได้แปลว่าบรรจบดีส่วนปรมังสุขีคือหนทางข้างหน้าสุสดาท่านเขามันตุยาปายาให้พระพุทธเจ้ายังได้ส่วนพลาสุธรรมาในท่านย่อยสอบาเทามาคามานพปรารถนาไปพบอยู่วิมานเมืองฟ้าสุจิตตาสุนันทาได้เป็นเหงาเมียพระอินทร์คือเก่าสาธุเด้อหมู่เจ้าท่านแล้วจมหา จมหากระท่านแล้วจมหา เอาวางหนีวางท่านวางหนีวางศีลพ่อแม่พี่น้องกับพ่อสู่หูกันอยู่แล้วว่าศรัทธาคือความเชื่อผมได้พัฒนาสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องเฮาฟังวางหนีคือความเชื่อถ้าบ่มีศรัทธาถ้าบ่มีความเชื่อเกิดบุญบ่ได้ดอกเป็นบ่ละพอ มื้อนี้เพิ่นว่ามีศรัทธาพี่น้องมันโคกมันสวนห่วมใจในงานห่วมใจการบุญจังเกิดเป็นศรัทธาได้แล้ววันนี้ผมจะไหวพรให้ พ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดบุญมือนี้เด้อ ผมจะไหวพรให้ศรัทธาไทย น้อทุกท่านถ้ามีของตีของให้เด้อ มาทำงานมือนี้ดีแล้วอีแม่เอ้ยรักกันอยู่เรื่อยๆหน่อยหนุ่มละส้มสาวมีผมขาวผมดำทองแดงให้อะไร ถ้ากันใจใสเหลืองในธรรมพุทธบาทป ถนาแก่กล้าศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว นำปัจจัยมาร่วมทำทานบริจาค คนละเล็กละน้อยหลายหน่อยเจ้าเติมกัน เมื่อนี้ท่านได้มาร่วมงานบุญ สละทุนเงินคำเบ่งบานเจ้าหันกา หมอลำเด้อ โมทนานำน้อมเป็นปัจจัยหลายบาท เจ้าคือคนฉลาดล้ำ นำสร้างส่วนบุญ สาธุเด้อ แล้วสาธุ สาธุเด้อ ขอให้อินทร์เทิงฟ้าเทวดาให้หมิ่นลำ นำเข้าบุญเทื่อนี้ อย่าไม่มางบ่ห่างหาย ฝูงเทพทอนไทยเฮาอยู่วิมานแมน แดนสวรรค์ให้สาธุ สาธุ สาธุ เทพไทยขันยอยอง เงินและทองให้ไหลเข้า เป็นบุญพันลง ไทย เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ ไหลล้นเจ้าหลังมา แม่นชาตินี้ชาติหน้า แม่นชาตินี้ชาติหน้า เจ้าหวังเพิ่งกองกุศล สาธุเด้อ ขอให้บุญผลทาน ซอยนำบ่มีเว้น ขอให้เป็นตามเส้นคันลองพระเจ้าสั่ง ความสมหวังมาแน่คันสมดาม แม่ลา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 สุอัน คันสมดาม แม่ลาลาลาสุอัน ว่าเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ย เอลา สาธุ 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 บุญเทื่อนี้ให้ใสส่องทองคำเด้อแม่เด้อ เจตนาบริสุทธิ์เบ่งบานหานกล้า หมอลำทิวทอง หมอลำเข็มทอง กายใจอนุโมทนาน้อมจิตใจตั้งเที่ยง บ่มีเอียงและคอยถอยล่างอย่างใด เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แผกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจะเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม บ่ฮอนไปกินบ่ขาว บุญผู้บ่อิ่มดอกน้อพ่อน้อแม่น้อ อ้าว บัดนี้ จังจ่อต่อหาทางบันยาว บัดนี้ลงให้หมอลำเข็มทองเพิ่นได้มา ลำสู่พ่อสู่แม่พี่น้องมาฟัง บัดนี้เอายาวมากัน เจ็บ เจ็บ ไป มันมาบุญบุญนี้บ่มีไผปฏิเสธแม่เอ้ยมันบ่แพ้ก็ได้คือไม่พากลาง คือจะเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่ม บ่มันไปอิ่มท้องขาวคุณผู้บ่กินดอกเด้อ เอาฮะนี่เอาฮะนี่เรามาเว้ากล่าวเรื่องในเรื่องทำบุญสร้างหลาบุญเด้อละแม่นเงินคำเงินคำที่เดละบานหามก้าบาลานั่งเด้อละหมอลำมาลองละทำน้องเทศทองเทศทองละให้พวกพี่น้องใจบุญป่าหญ้าหลาน10 นิ้วน้อมสายใจสามเพียง10 นิ้วน้อมสายใจสามเพียงบ่มีอย่างแน่คอยถอยหลังอย่างได้ เอาบุญกุศลสร้างผลทานนำบารมี ให้สุขสุขีสุขสมสมหวังใจปอง หมู่ญาติพี่น้องมาฉลองทำบุญวันนี้ ขอให้สุขียศศักดิ์มากมีอุดมสมบูรณ์ ห่างต่างแดนแฟนคลับคุณจำหรือไม่ คราวก่อนเราได้ฟังสุดแสนแฟนคลับแฟนหรือคุณเปลี่ยนใจ คราวก่อนละผมยังจำได้คุณอะไรก็น้ำใจจากคุณ ห่างกันไกลยังจำไว้ละมาลัยหอมกลุ่นผมรับของขอจากคุณและสนับสนุนจากคุณแฟนๆเชียร์หน่อยนะ เชียร์ผมบ้างหน่อยนะ อย่าเพิ่งลดละ คอยจะพึ่งคนขาดแคลนดังได้ก็เพราะแฟนเชียร์จะเสียก็เพราะขาดแฟนที่เคยอุดหนุนกันแน่นแฟนครับแฟนขอกำลังใจการดังได้ที่อาศัยแฟนเชียร์ไปน้ำยกน้ำหนวดไปน้ำยองซอยสู้ท่านบ่หูผมบ่ผมดังละผมพังผมหมดจองจนบ่มีฟื้นยามดังขึ้นแฟนเชียร์ส่งรับรองว่าแก่ตรงดังได้อยู่นานพอสถานมอบใส่ในอกละเคยเป็นหมอทรงแต่โดนมาแล้วแถวทางกันเมืองอุดรขอนแก่นแถวทางกันเมืองอุดรขอนแก่นทางละเอียดเขตแดนไปเห็นคำยาโสสวยบ่โกสูงต่ำดำขาวเงาหรือสั่นก็เห็นกันถูกตัวละพอดีว่านั่นก็เห็นแล้วสู่คน ผู้เกิดละที่เมืองอุบล ผู้คนพบกันในอุบล ถ้าเป็นโลกลำโพงเครื่องในถิ่นฐานบ้านเกิดขอพรจงอันล้ำเลิศจงประสบทั้งผมและแฟนแดนได้ละเคยไปเบิดแล้วแถวเมืองเลยก็เคยเห็นถือคุณแถวเพชรบูรณ์กะลมสักลมเนินถึงแล้วเกี่ยวสวรรค์คิวทองลางานลูกหลานพี่น้องจับตามองเชียร์ผมไปด้วยสงสารคนช่วยเห็นใจบ้าง เห็นใจ บ้าง เอาละเนาะแล้วจะพ่อปานนี้ตีก่อนให้คนฟังของศรัทธาพี่น้องพ่อได้ม่วนใจ ลองหลาทางนะครับ ประกาศนะครับ ประกาศนะครับโทรศัพท์สีดำนะครับ ใครพบเจอนะครับ เอาไปพูดแมวกันเด้อ